ไม่มากันเช้าจังเลยอ่ะ
เสียง
ง่วงมากเลยอ่ะ
น่าสงสาร ไปนอนก่อนไหมโอ้ย
ไม่ได้อ่ะ
ไปนั่งข้างในป่ะ
แล้วทำไมเสียงเราเป็นแบบนี้เสียงหายอ่ะ
เราไปกี้ใครมาหรือเปล่า
เราจะร้องเพลงยังไงอ่ะ
นี่อาชีลองพูดสิ อาชีลองพูดสิ
ไหน ทำไมอ่ะ
คุยคุยกันนี่คุยกันคุยกัน
ไม่ย้อนแสง
ไหนอ่ะ
ย้อน
เนี่ยเพราะมุมนี้
ฝั่งเนี้ยไม่ย้อน
แป๊บนึงนะคะ
ไม่กินหลับอยู่ขอโทษด้วยนะ เรามีร้องเพลงด้วยอ่ะ
เอา
เอาจริงกิน ไม่รอดแน่เลยอ่ะ แต่คิดว่าจะ ร้องไม่ได้ ทำไงล่ะ
แน่นแล้วนะแน่นแล้ว
ที่มัน
แป๊บนึง
พี่ลูกได้นั่งไว้แล้วแผลด
มันลาดไปอ่ะ
มันลาดป่ะ
เอามาตรงกลางเลยเหอะ
อย่าเอ็นไปด้านนั้นมา
เอ็มจะนั่งหลับคนก็ถ่ายไป
เอาหลับไปก่อน
แล้วทำยังไงล่ะ อาชีไหนพูดสิ ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ เป็นจริงๆเหรอไม่ได้แกล้งเหรอ
ดีพี่เต๋า
อ๋อกินพี่เต๋า แต่เอ็มเนี่ยเป็นจริงๆละ ป้าไม่ไหวแล้ว ทำยังไงล่ะ วอร์มเสียงก่อน
นี่ป้าป่ะไลฟ์ป่ะ
อะไรนะ
ไลฟ์อยู่ป่ะอีป้าดูอยู่ป่ะ ป้า ป้า
ไป
ป้าขับรถ
ป้า
เสียง
โอ้ถ้าดูก็แย่แล้วนะขับรถไปดูไป
ก็ไม่แน่นะอีป้า
จริงเหรอ
รถติด
หืมอะไรจริงเหรอ
ขับรถไปขับรถไปไลฟ์ไปเงี้ยเหรอ
ดูดูไลฟ์ดูไลฟ์
บ้าเหรอใครจะไปทำอย่างนั้น
แต่ก็มี
ขับรถไปดูไปก็มีไม่เคยทำ
มีคนทำไม่ใช่เหรอ เอ็มเอ็ม
ไม่ง่วงกันหรอ
ตั้งแต่เอ็มลงมาเอ็มลืมตายัง ตั้งแต่ลงรถมาลืมตายัง
หลับมาสองวันแล้วเนี่ย
รู้ได้ไงว่าไม่ลืมตา
ก็ดูแบบขนตาแบบ
แว่นตาก็ไม่ได้ดำขนาดนั้น
เอาเหรอ
เออ
เราไม่ได้ใส่แว่นดำหรอ คนถ่ายไปนะคะจะนอน ใครจะถ่ายรูปคู่เข้ามาถ่าย
เอามันไม่
เชิญเลยค่ะ
ได้รูปแบบใหม่นะ
น่าสงสารระวังตกเก้าอี้นะ
อาชีพมาแล้ว
เอ็มอย่าเอ็นมากระวังระวังกลิ้ง
ถ่ายรูป
ที่เขาถ่ายคลิปสองคนนี้คุยกันอะ
ถ่ายไหมพี่โบเข้าเลย
ค่ะ
ที่มึงไหม
พี่ทัศน์มาเลย
นิกนิกโทรมา
ไหน เรามาครั้งแรกมีคนถ่าย
ไว้นก
ฮัลโหล
รูปเหรอคะ
ไว้นก
เชิญค่ะ
ไว้นก
อยู่เนี่ยอยู่ตรงหน้าเนี่ย
ไว้นก ไว้นก
เออ
จะได้หนีไปทำงาน
สวัสดี
ไว้นก
ทำการ
ไลฟ์อยู่นะหนูเนี่ย
ไม่ทำงานกันหรอวันเนี้ย
ดูดิ
ไปเลย เชิญครับ
อ๋อ <laughs> ไม่ลืมตา
ลืมตาก็ได้
เออเหรอ
ลืมก็ไม่เห็นอ่ะ
โอเค
ครูบ้าอะไร สวัสดี เห็นเหรอว่าพี่ลืมตาทำไมรู้ว่าพี่ลืมตาล่ะ
โอ้กูบอกแล้วไง
กล้องไหน
แวนไปเลย
โอเค
ทำไมทำไมนี่เซ็กซี่แล้วไอ้นี่
เขาบอกให้ไลฟ์ให้หน่อย
ทำไมพี่พุ่งไม่ร้อนอ่ะ
นี่มันไปไกล
ปกติพี่พุ่งร้อนนะ
ไลฟ์แล้วนี่
ลูกขี้ร้อน
ติดไปแล้วหรือเปล่า
กล้องไหนโอเคครับ
ไอ้ป้าถึงไหนแล้ววะ
ไม่รู้ บอกเอมอยู่ไหนอยู่ตรงหน้าเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ตื่นยังน้องเอม
ไม่ตื่น
อ่านไม่ตื่น
ไหน รู้รู้
นี่กล้องพี่เปิ้ลเลยเดี๋ยวพี่เปิ้ลส่งมือถือเองไม่ต้องหยิบมา
ได้ทำอะไรอ่ะ
ไป
ใครไลฟ์อยู่ จ๋า
ใช่ มันไลฟ์แล้วไม่ใช่เหรอ
ฮัลโหลนี่ไลฟ์หรือเปล่า นี่ไงขึ้นสองคนขึ้นสองคน
เออ แล้วมันมันขึ้นทวิตเตอร์ป่ะ มันขึ้นทวิตเตอร์ป่ะดู ตอนนี้ไงค่อยๆมา
เออ ใจเบี้ยวสวัสดี
นี่ฉันไลฟ์นี่ฉันพูดสะบัดหมดแล้วเนี่ย
เขาไม่ให้แกพูดไงเขาให้แกไลฟ์เฉย
ไม่พูดไม่ได้อ่ะ
ทำไม
พูดเลย
มีผี
ก็ไม่ได้เจออีกปีหนึ่ง
นี่มาจาก
มาเลย
มาจากมาเลใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้ก็โดนเนเทศแล้ว
มาเลมาเล
แอดต้องร้องเพลง
เออทำยังไงเนี่ย
วอร์มสิวอร์ม
lip sync
อิมวอร์มนี่คือไปวิ่งหรือไม่ใช่
ไหน วันนี้ใครมาคนแรก
เรา
จริงเหรอ จริงเหรอใครใครจริงเหรอ
เรามาก่อน
เราเรามาคนแรก
ไม่เอาบัตรเหรอ
ยังไม่ได้แลกบัตรอะไรเลย
เอ้า
พี่อ่ะพี่มาเกือบเจ็ดโมง
ทำไม
โกหกน้อง
ทัชชี่เขาไม่ควรพูดเลย
อ่าเสร็จแล้วค่ะ
เฉยๆไหม
สวัสดี เดี๋ยวเราใช้ให้นะ
นี่ไงไปยุยมาลองไปยุย
ไม่อยู่ไม่อยู่
นก
รายการกี่โมงนะ
นกนกนก
แปด
นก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 
ยุย
นกนก
ยุย ยุย
ยุ้ยซูโม่
ยุยต้องติดไฟแดงอยู่แน่เลยถึงเข้ามาได้เนี่ย เอมมาแล้วเอม
ป้าป้า
ป้า
ขับรถอยู่นะ
ยายป้าเรา
ทำท่านกสิ
เบลล่า
ไม่ขับนานฉันจะมีความรู้สึกนี้
แอมแอมแอม ไม่รอขึ้นแล้ว
ไม่ต้องปัดแล้ว อีเลว
ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
เออปิดไลฟ์แม่งเลยนะ
สวัสดีพี่
พูดจาไม่เพราะเลยค่ะ
คุยกับไปยุยมีอยู่สี่คน
ห้าคนห้ากดเออ
ไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่
อุ้มไปไหน
ไปไหนเร็วกันตื่นไปเรียน
ไปไหน
แอบว่าน้องก่อน
โอไปไหน เราจำคู่กัน
เขามีเราฟังแต่เขายังเรียนหนังสืออยู่
ถ้าแม่ถึงจะจำได้เดี๋ยวเราขอจำอุ้มโอก่อน อุ้มตัวใหญ่กว่าโออุ้มไม่ไหวอุ้มไม่ไหวเหรอ อุ้ม
ไม่ต้องจำก็ได้
แล้วโอไปไหน
โอไปเรียน
ไปเรียน แล้วอุ้มไม่เรียนเหรอ
เอา
ไม่เปิดมาเร็วพี่ชี่
แล้วนี่ก็ไม่ทำ
วันนั้นบนสแตนใครเต้นแรงสุด
อ๋อยามมึงออกจากกัน
พูดถึงมัน
ยามยาม
เปล่า นี่ก็สนุกแล้วสองคนนี้ก็สนุกเห็นอยู่ใช้ได้สองคนนี้ก็ใช้ได้อยู่
นั่นแหละ
เอ็มเห็นด้วยเหรอคะ เมื่อกี้ผมมือทางเอ็มยังไม่เห็น
เฮ้ยนี่ตอนเอ็มเดินไปสแตนไง
มาทางซ้าย
ไม่เห็นพี่ติ๊กนะพี่ติ๊กมาเปล่า
มาดิไม่เห็นได้ไง
พี่ติ๊กอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างบน เอ็มไม่เห็นหรอก
ไหนอะ
บนสุดเลย
สูงสูงเหรอ พัชชีก็ไม่เห็นเนาะ
อยู่ในใจ
เอ็มจะเห็นได้ไง
ปิดไลฟ์
นี่คือไลฟ์อยู่ยังกล้าพูดอะเสียงก็ไม่มีก็ยังกล้าพูดอยู่
ไม่มีเสียง
จริงเหรอเอ๊ะเมื่อวานมีเสียงนี่มันอาจจะเช้า
ใครวะ
แต่ว่าต้องร้องเพลงเนี่ย
พูดไปเรื่อยเดี๋ยวก็มา
คอนเสิร์ตปะคะในนี้
โอ้ย
ไม่น่ามีเนาะ
ใครจะกล้ามีไม่รู้ใครจะกรีดบอกว่าใครไม่เจอใครโกรธ
วันนี้ phone วันนี้ phone in กี่ที่
เยอะมาก
เราจะอัดเทป
จริงเหรอ
ที่แรกปุ๊บที่ที่สองเปิด
เหมือนเดิม
ไหนกัน วุ่นวาย
ได้เลย
จะให้มันเข้ากันใช่ไหมไลฟ์มันใช่ไหม
ไม่
โอ้แต่คนดู
ไม่ฉันเห็น
จะนี่เลยเหรอ
ฉันอยาก
จะได้นะจะได้ของนะ
ยอดคนไม่ขึ้นเลยอ่ะ เราต้องอีกมันมีคนเข้ามา
ไม่มันเข้าเข้าออก
ไป เสียงลงอ่ะ มาทัชชี่เดี๋ยวเราเปิดเอ็กซ์ไซส์แล้วเรามา warm ด้วยกัน โอเคนะให้คนอื่นไลฟ์ให้ชิวอร์มเสียง
วางบนเก้าอี้เหรอ
เฮ้ย เอาสิเอาสิเอาสิ
ลงลงไปคุกเข่าเลย
เกลียด
เขาจี้ต้องเป็นโซฟาไม่ใช่เก้าอี้
ให้ชิวอร์มเสียงไหมเดี๋ยวเปิดเอ็กซ์ไซส์คุณรถให้รอแป๊บหนึ่ง ใครจะถ่ายไหมคะ
โอ้ย exercise
เข้าดิ ทำไมต้องเดินอ้อมอ่ะเอายืนลอย เอาแป๊บนึงนะ เต้นหรือเปล่าเต้นหรือเปล่ารถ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 
หรอ
ระวังรถนะระวังรถนะคะ
ว่างอยู่นะ
มาดูไลฟ์แค่ปิดหน้าทัชชี่
เดี๋ยวแรง
อะไรนะ กำลังจะทำ กำลังจะทำสิ่งนั้นอ่ะอาชีเราให้วอร์มเสียง
สองปอยป่ะ สองปอย
สองปอยเลย
ทำนะ
ทำไมอ่ะ
เอาเร็ว
ให้มันตรงโน้ตด้วย
เอ้ยฉันไหลมีไหลสัก
เอา แต่ก็ไม่เสียงแกว่าเสียงก็
ว่ามอเตอร์ไซค์นี่
พี่ฮูเห็นไหม
เออไม่นั่งมอเตอร์ไซค์
ยังเนี่ยถ่ายไป
พีทเหรอ
ยี่สิบรูป
ได้อยู่เพิ่งสั่ง
ยังไงนะเนี่ย
พี่ก้อง
โอ้โห เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
น้ำมากระเป๋า ไม่กระเป๋า
ถี่มากบางทีก็ไม่ของว่าง
พี่ฮู
มันจะช่วยดูเรียบร้อย
ร่างกายแย่มาก
ร้องเพลงไงล่ะ
เอา warm เลย warm คู่เลย
ร้องเพลงด้วยอ่ะ
สด
ก็หัวทีละคนสองคน
หรอ
อัดเทป
อ๋อเหรอ
ฮะ
อ๋อเหรอ พี่ก่อนสวัสดีค่ะ
เสร็จแล้ว แต่งให้พี่ก้องได้ไหม พี่ก้องหนูดิวละพวกหนูไม่แต่งแต่ให้พี่ก้องเป็นโควต้าแต่งงาน
มี ป้าบอกมีมีมามา
ไม่มีไม่ต้องมา น้องจะกลับบ้านเรา
งงอ่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรเนาะ เราไปดูความเปล่าอยู่ตรงไหน
น่ารักดีอ่ะ
Stand in the middle.
เอฟเอฟ
ไหน
Stand in the middle.
ไหนอ่ะ
มอไซค์นั่นป้าขี่มอไซค์
ป้าแว้นมาเหรอ
ไหนถึงแล้วอะไรข้างหน้าติดแงกเลยนั่นน่ะ เดี๋ยวเข้าไม่ได้ดิทิ้งรถไว้ที่รถ
น่าจะแบบ
น่าจะ
เออน่าจะอยู่ตรงนั้น
หลายทีแล้ว
เจอบ้างนะเจอบ้างแต่ไม่ค่อยไม่เห็น
ไม่หายขนาดนั้น
หิวอีก หิวอีก
นกอ่ะ นกนกนก
พยาน
โอ้ย ถุงใครอ่ะ
ของแอมแอม
เอ็ม
วันนี้ก็ป่วยไง ตอแหลนี้ไอ้น้ำไม่ดูดีๆไปทำงานค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องแลก
ไปนั่งรอเข้าประตู
แตกตาย